Maybe a little bit scared. It's gonna keep me eating. 'Cause you know they're breathing the same air you're breathing.
สวัสดีครับ พบกับช่อง Jos Toys Studio EP นี้ผมจะมารีวิว ซีรีส์ Daredevil Born Again แบบสรุปและสปอยเนื้อหา EP ที่1ถึง9ครับ ผมเคยรีวิวซีรีส์ Daredevil Born Again EP ที่1ที่2แบบไม่สปอยมาก่อน เลยรอชมซีรีส์จนครบทั้ง 9 ตอน แล้วค่อยมาสรุปและรีวิวจนครบทีเดียวครับ เรื่องราวของซีรีส์ Daredevil Born Again จะเล่าถึงช่วงเวลาที่แมตต์เมอร์ด็อกหรือฮีโร่ภายใต้หน้ากาก Daredevil อยู่ในจุดที่ดิ่งที่สุดทำให้แมตต์เลือกทิ้งหน้ากากนักปราบอธรรม เพราะไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนรักอย่างฟ็อกกี้เนลสัน ที่จากไปจากน้ำมือของวายร้ายสุดบ้าคลั่งอย่างพอยเซกเตอร์หรือสมญานามบูอายแถมผลพิจารณาคดียังตัดสินให้บูอายรอดจากการประหารเป็นจำคุกตลอดชีวิต สร้างความปวดใจให้แก่แมทและคาเรนเพจจนทำให้เธอย้ายไปอยู่เมืองอื่น เพราะทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันวิลสันฟิสหรือคิงพินได้กลับมาและพยายามฟอกขาวจากธุรกิจมืด เพื่อเข้าชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองนิวยอร์กส่วนธุรกิจมืดควบคุมโดยวานเนซ่าภรรยาของฟิสผลผู้ชนะตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองนิวยอร์กเป็นของวิลสันฟิสท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้สนับสนุนอย่างท่วมท้น แต่ก็สร้างความเคลือบแคลงใจให้แก่แมตต์เมอร์ด็อกและฝ่ายที่ต่อต้านว่าคนอย่างฟิสจะกลับตัวเปลี่ยนเป็นคนดีได้หรือไม่ ซึ่งตอนนี้เองแมตต์ได้เริ่มคบหาดูใจกับดร.เฮเธอร์เกรนจิตแพทย์สาวแสนสวย ซึ่งดร.เกรนนอกจากจะเป็นจิตแพทย์ เธอยังเป็นนักเขียนหนังสือชื่อดังที่เป็นที่นิยมในแวดวงจิตวิทยาอาชญากรรม ด้วยความสามารถของเธอวิลสันฟิสจึงว่าจ้างให้เธอช่วยบำบัดชีวิตคู่ของเขาและวานิซ่า เมื่อมีคดีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น แมทจึงได้อาสาไปเป็นทนายความให้กับเฮกเตอร์อายาล่าเพราะเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์จากการเฮกเตอร์พยายามที่จะช่วยคนที่ถูกทำร้าย แต่เกิดอุบัติเหตุทำให้ตำรวจนอกเครื่องแบบนายหนึ่งตาย การตายของตำรวจทำให้เฮกเตอร์เป็นเป้าหมายของการล้างแค้นจากพวกตำรวจเลวทำให้แมทต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ระหว่างขึ้นให้การที่ศาลพยานในคดีเกิดปอดแหกกับคำให้การทำให้แมทเมอร์ด็อกจำเป็นต้องใช้ไพ่ไม้ตายจากการสืบรู้ตัวตนที่แท้จริงของเฮกเตอร์และบอกศาลว่าที่แท้จริงแล้วเฮกเตอร์คือฮีโร่ศาลเตี้ยภายใต้หน้ากากนามว่าไวท์ไทเกอร์ วีรบุรุษนักปราบอธรรมในชุมชน และนั้นทำให้เฮกเตอร์ชนะคดีไปในที่สุด สร้างความหัวเสียให้แก่วิลสันฟิสที่คอยจับตาดูคดีนี้เป็นอย่างมาก และต่อต้านพฤติกรรมฮีโร่ภายใต้หน้ากากศาลเตี้ยว่าเป็นพวกที่ทำให้ระบบนิติรัฐพัง หลังจากชนะคดีเฮกเตอร์กลับไปสวมเครื่องแบบฮีโร่อีกครั้ง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ แต่แล้วกลับถูกสังหารโดยชายปริศนา ที่สวมรอยเป็นศาลเตี้ยสุด dark อย่างเดอะพันนิเชอร์ ปิดฉากตำนานนักปราบอธรรมอย่างไวท์ไทเกอร์ การตายของเฮกเตอร์สร้างความเสียใจให้แก่ครอบครัว รวมไปถึงหลานสาวของเขาที่ชื่อแองเจล่า ระหว่างที่แมทไปรอฟังผลชันสูตรศพ แองเจล่าได้ขอเข้าพบกับแมทเพื่อตัดพ้อและตั้งคำถามถึงความยุติธรรมกับสิ่งที่เฮกเตอร์ต้องได้รับ ว่าคุ้มไหมที่เขาต้องตายหลังจากการชนะคดี แมทไปสำรวจดูในที่เกิดเหตุ และพบวัตถุที่ต้องสงสัย เป็นปลอกกระสุนที่มีสัญลักษณ์รูปกะโหลก ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับสัญลักษณ์ของเดอะพันนิเชอร์ทำให้แมทสงสัยในกลุ่มตำรวจเลวที่เคยมีเรื่องกับเฮกเตอร์ ที่มีสัญลักษณ์รอยสักเป็นรูปกะโหลก เลยแวะไปสอบถามเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ที่ชื่อแฟรงค์คาสเซิลหรือแอนตี้ฮีโร่สุดโหด สมญานามว่าเดอะพันนิเชอร์และแจ้งเรื่องปลอกกระสุน ว่ามีพวกคลั่งไคล้เดอะพันนิเชอร์แอบสวมรอย และก่อเรื่องสังหารเฮกเตอร์ นั่นทำให้แฟรงค์เห็นว่าแมทหมดไฟในการเป็น daredevil เลยพยายามกระตุ้นให้แมทโกรธ โดยการถามหาความยุติธรรมให้กับฟอกกี้ และกระตุ้นให้แมทออกไปล้างแค้น ตาต่อตาฟันต่อฟัน แบบเดียวกับสิ่งที่แฟรงค์ทำ หลังจากการปะทะคารมกับเพื่อนเก่า แมทกลับมาบ้านพักและทบทวนความคิดของตนเอง เพื่อฝึกซ้อมฝีมือและเตรียมพร้อมลุยอีกครั้ง ในช่วงนี้เองในเมืองเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ มีผู้คนสูญหายและถูกฆาตกรรมหลายต่อหลายราย ที่เป็นลักษณะรูปแบบของฆาตกรต่อเนื่อง ที่สวมหน้ากากและเรียกตัวเองว่ามิลส์จากการตรวจ DNA ทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่า ผู้ต้องสงสัยใช้เลือดของมนุษย์ผสมกับสี และเกี่ยวข้องกับงาน street art ที่เป็นรูปวาดอยู่ทั่วเมือง ในขณะเดียวกันวิลสันฟิสเริ่มหงุดหงิดกับการเสแสร้งร่วมกิจกรรม ในการทำหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองนิวยอร์ก บวกกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างแก๊งที่ควบคุมโดยวานิซ่ากำลังครุกรุ่น ฟิสเลยฉวยโอกาสขอตั้งกองกำลังพิเศษ เพื่อมีจุดประสงค์ ปราบปรามวายร้าย และกลุ่มฮีโร่ศาลเตี้ยที่สวมหน้ากาก จากข่าวสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นทำให้เองเจล่าขอเข้าพบกับแมทเพื่อแจ้งข่าวว่าเฮกเตอร์เคยเล่าเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับมิลส์ให้เธอฟังก่อนที่เขาจะตาย แมทเลยให้เธอไปแจ้งความ แต่แองเจล่าไม่สามารถไว้ใจพวกตำรวจที่เคยทำร้ายลุงเธอได้ วิลสันฟิสได้บัญชาการเตรียมตั้งกองกำลังพิเศษด้วยตนเอง โดยใช้ตำรวจเหลือเดนที่มีประวัติเสีย เพื่อทำงานลับๆให้กับตน ในขณะเดียวกันภรรยาของเฮกเตอร์โทรหาแมทว่าหลานสาวของเธอได้หายตัวไป ทำให้แมทรู้ว่าเธอน่าจะบุกเดี่ยวไปตามเบาะแสที่เฮกเตอร์ทิ้งไว้ โดยเองเจล่าพลาดท่าโดนมิวจับตัวไป ในระหว่างที่มิวกำลังจะสูบเลือดเธอเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆ แมทจำเป็นต้องสวมชุด daredevil อีกครั้งเพื่อช่วยเหลือเธอ และต่อสู้กับมิวอย่างดุเดือด ในช่วงที่ต่อสู้กันเองเจล่าเสียเลือดมากทำให้แมทต้องรีบเข้าไปช่วย มิวเลยอาศัยจังหวะนี้หลบหนีไป วันรุ่งขึ้นตำรวจพบหลักฐานของผู้ต้องสงสัย และแจ้งข่าวให้แก่วิลสันฟิส ในระหว่างนั้นเองแมทแอบไปดูหลักฐานในที่เกิดเหตุ แต่พบรูปวาดที่วาดด้วยเลือด เป็นรูปของดรเฮเธอร์เกน ในขณะเดียวกัน ดรเกนได้นัดพบคนไข้รายหนึ่ง หลังจากการบำบัดทำให้เธอรู้ว่าเขามีพฤติกรรมน่ากลัว และอาจเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อมิลส์เลยพยายามหนีทำให้มิลลงมือทำร้ายเธอ จนดรเกนได้รับบาดเจ็บ แมทเห็นท่าไม่ดี จึงสวมเครื่องแบบ daredevil และรีบเข้าไปช่วยเหลือ ระหว่างที่ทั้งคู่ปะทะกันอย่างดุเดือด ดรเกนได้ใช้ปืนลั่นไกสังหารมิลจนถึงแก่ความตาย กองกำลังพิเศษของฟิตได้บุกมาในที่เกิดเหตุ daredevil อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีออกไป หลังจากเกิดเหตุการณ์ ฟิตแถลงข่าวและเคลมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ว่าเป็นผลงานของกองกำลังพิเศษที่เขาจัดขึ้น เพื่อปิดบัญชีกับมิวและคุมสื่อทุกสำนักให้ออกข่าวแบบที่เขาแถลง ซึ่งตอนนี้เอง ฟิตเริ่มออกลายเผยความชั่วร้าย แล้วคอยจับตาใครก็ตามที่คิดเป็นปฏิปักษ์กับเขาเด็กสเตอร์พอยต์หรือบูอายที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำพิเศษ ได้ขอนัดเจอแมทเพื่อต่อรอง หลังจากวิลสันสั่งย้ายเขาไปอยู่ณทัณฑสถานแห่งใหม่ เพื่อหวังกำจัดเขา โดยให้แมทช่วยเหลือ แลกกับการขึ้นให้การ เพื่อเปิดโปงว่าใครคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังในการสังหารฟอกกี้ แมทต้องจำยอมตกลง พร้อมแกล้งซัดบูอายจนฟันร่วงก่อนกลับไป เมื่อเข้าปฐมพยาบาล บูอายอาศัยจังหวะนี้หลบหนีออกจากคุก ในค่ำคืนนั้นเอง วิลสันฟิตได้จัดงานระดมทุนเพื่อหาผู้สนับสนุนในการร่างกฎหมายพื้นที่รัฐพิเศษ และได้เชิญดรเกนกับแมทไปร่วมงานด้วย แมทคอยจับตาดูฟิตที่งานเลี้ยง เห็นความไม่ชอบมาพากล จึงพยายามเข้าไปคุยกับฟิตในช่วงเต้นรำทำให้แมทรู้ว่า ผู้ที่สั่งฆ่าฟอกกี้ที่แท้จริงแล้ว คือวานิซ่าภรรยาของฟิตนั่นเอง บัคลูกน้องคนสนิทของฟิตได้รายงานข่าวแก่เจ้านายว่าขณะนี้บูอายได้หลบหนีออกจากคุกแล้ว และตอนนี้เองที่บูอายได้แฝงตัวเข้ามาในงานเลี้ยง เพื่อเตรียมลั่นไกสังหารฟิต แมทเห็นท่าไม่ดีเลยจำใจกระโดดเข้าขวางรับกระสุนแทนฟิต จนทำให้แมทได้รับบาดเจ็บ วิลสันฟิตเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้ จึงฉวยโอกาสวางแผนเพื่อเตรียมประกาศใช้กฎหมายพิเศษ โดยการจัดฉากตัดระบบไฟฟ้าทั้งเมือง เพื่อสร้างสถานการณ์และส่งคนไปจัดการปิดบัญชีกับแมทที่โรงพยาบาล แมทเห็นท่าไม่ดีเลยหนีออกมา และหลบไปที่อพาร์ตเมนต์ ซึ่งเพื่อนเก่าอย่างแฟรงค์เตรียมมา standby เพื่อช่วยเหลือไอ้แดงเพื่อนซี้ และเตรียมรับมือกับกองกำลังพิเศษที่บุกไปเพื่อจัดการกับพวกเขา โดยแมทขอให้แฟรงค์ออมมือหน่อย แต่คนอย่างแฟรงค์ไม่สนและจัดเต็มอย่างดุเดือดชนิดเลือดสาด ทั้งคู่ร่วมมือกันเข้าประจันหน้ากับกองกำลังพิเศษ หลังจากการปะทะจบลง คาเรนเพจได้ปรากฏตัวขึ้น และอาสาขับรถพาสองฮีโร่ไปส่งยังที่ปลอดภัย แมทสืบรู้และบอกคาเรนว่าการตายของฟอกกี้อาจมีเงื่อนงำเพราะไปกระทบธุรกิจมืดของวาเนซ่า ในบริเวณท่าเรือเรดฮุกเลยทำให้เขาถูกสังหาร ในขณะเดียวกันสถานการณ์ในเมืองดูจะลุกลามใหญ่โตขึ้น เพราะมีการปะทะกันของกลุ่มผู้ต่อต้านกับกองกำลังพิเศษของฟิต ที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตกฎหมาย แฟรงค์จึงบุกเดี่ยวลุยใส่เละอย่างบ้าเลือดกับหน่วยพิเศษแบบถึงลูกถึงคน แฟรงค์ตัวคนเดียวไม่อาจต้านทานจำนวนคนของกองกำลังพิเศษได้ เลยทำให้เขาถูกจับ พวกกองกำลังพิเศษพยายามเกลี้ยกล่อมให้แฟรงค์เข้าร่วมทีม และนั่นทำให้เขารู้ว่า กลุ่มตำรวจเลวพวกนี้เป็นแฟนคลับที่บ้าและคลั่งไคล้ในตัวเขา โดยแฟรงค์ปฏิเสธคำเชิญและสมเพชพฤติกรรมตำรวจเลวพวกนี้ที่เห็นว่าเขาเป็นไอดอลและถามว่าพวกเอ็งทุกตัวเคยสูญเสียทุกอย่างแบบที่ตนเสียไหม เมื่อไม่เข้าร่วมกลุ่มแฟรงค์จะโดนเหล่าแฟนคลับรุมจัดประเคนขนมตุบตับทันที ถึงแมทจะอยากบุกเข้าไปช่วย แต่คาเรนเห็นว่าตอนนี้แมทบาดเจ็บและไม่สามารถไปช่วยใครได้ จึงให้พักฟื้นและไปตั้งหลักก่อน วิลสันฟิตสืบรู้ว่าอธิบดีตำรวจ ที่กำลังจะแฉ และเปิดโปงความชั่วร้ายของเขา ฟิตเลยโกรธจัด จึงกำจัดทิ้งอย่างโหดเหี้ยม พร้อมกับขู่และจัดการยัดเยียดกฎหมายมืดให้แก่ผู้ต่อต้านทุกคน หลังจากเหตุการณ์สงบ ฟิตประกาศใช้กฎหมายรัฐพิเศษ เพื่อควบคุมพวกศาลเตี้ย และเอื้อประโยชน์เพื่อฟอกขาวให้กับธุรกิจมืด ที่เขาและวานิซ่าวางแผนไว้ โดยตอนนี้เองที่วิลสันฟิสก์กลับมาประกาศศักดา เป็นคิงพินผู้ชักใยที่ชั่วร้ายอย่างเต็มตัว แมตต์หลังจากฟื้นอาการบาดเจ็บทำให้เขารู้ว่าการที่เขาจะต่อกรกับคิงพินและกองกำลังพิเศษ ไม่สามารถสู้เพียงลำพังภายใต้หน้ากาก daredevil ได้จำเป็นต้องหาพันธมิตรและกองกำลัง เพื่อเอาคืนและโค่นล้มคิงพิน และทำให้กฎหมายกลับมาศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง และนี่คือเรื่องราวแบบสรุปในประเด็นที่สำคัญของซีรีส์ Daredevil Born Again ครับ ต่อไปผมจะมารีวิวความรู้สึก และสรุปภาพรวมของ EP ทั้ง 9 ตอนครับ นอกเหนือจากทีมนักแสดงที่ยอดเยี่ยม ต้องขอชมเชยสตูดิโอและทีมงานสร้างซีรีส์ที่ยังคงความเข้มข้นของเส้นเรื่องที่ควรจะเป็นในแบบของ Daredevil เพราะแมตต์เมอร์ด็อกเป็นเพียงทนายความตาบอด และเป็นฮีโร่ระดับชุมชน ถึงจะมี skill การต่อสู้และสัมผัสพิเศษทางการได้ยิน แต่เขาก็ไม่มีพลังเวอร์วังอลังการใด ๆ เลยทำให้เขาดูจับต้องได้ ซึ่งทำให้คนดูคอยเอาใจช่วยให้เขาสามารถต่อกรกับอำนาจมืด และโค่นล้มวิลสันฟิสก์ผู้ทรงอิทธิพล ถึงลีลาฉากแอคชั่นของ daredevil จะดูดุเดือด แต่เขาก็ไม่สามารถข้ามเส้นศีลธรรม แบบถึงลูกถึงคนอย่างที่เดอะพันนิเชอร์ทำได้ เพราะการปะทะกับความชั่วร้าย บางครั้งจำเป็นต้องจัดการแบบที่ร้ายกว่า ชนิดตาต่อตาฟันต่อฟัน การปรากฏตัวรับเชิญของแฟรงค์ทุกครั้งเลยทำให้สร้างความสะใจให้กับผู้ชม ในทุกวินาทีที่เขาปรากฏตัวทำให้ภาพรวมของซีรีส์ตลอดทั้งซีซั่นมีทั้งตอนที่peak และ drop บ้างปะปนกันไป แต่โดยรวมถือว่าเป็นการเปิดตัว Daredevil และปิดซีซั่นนี้ที่ได้ผลลัพธ์ในระดับที่น่าประทับใจทำให้ผู้ชมอินตาม และอยากชมซีรีส์ในซีซั่นต่อๆไป ซึ่งผมเชื่อแน่ว่าตอนจบที่ทิ้งปลายเปิด ถึงกลุ่มเหล่าพันธมิตร ที่จะมาสู้เคียงข้างกับแมท น่าจะมีฮีโร่รับเชิญอีกหลายๆคนเข้ามาร่วมแจมครับ สรุปคะแนนที่ผมจะให้กับซีรีส์ Daredevil Born Again ก็คือ 9 เต็ม 10 ครับ และนี่คือความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่านั้น เพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง Jos Toys Studio ผมจะยังคงรีวิวเรื่องหนัง เล่าเรื่องของเล่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ